สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับและสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับเราก็ไปอยู่กันที่ศึกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งเกือบทุกคู่นะครับก็เป็นการเล่นในนัดที่ 2 กันแล้วนะครับจะมีหนึ่งคู่นะครับเพิ่งเล่นนัดแรกก็เนื่องจากเกมที่แล้วทั้ง 2 ทีมนี้ก็ได้เลื่อนการแข่งขันมานะครับก็จะเป็นคู่ของดินาโม ซาเกร็บกับ AEK เอเธนส์นะนอกนั้นอีก 4 คู่ก็เป็นนัดที่ 2 กันแล้วนะครับและแน่นอนนะครับทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้ครับเราอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในนัดที่2นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสปาร์ตาปาร์คนะครับจากสหรัฐเช็ก จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเจเนอรี่เซลกาอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับสปาร์ตาปาร์คอยู่อันดับที่ 1 ของลีกเช็กแข่งไปแล้ว 4 นัดชนะไป 4 เกมยิงได้ 13 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 12 คะแนนเต็มครับส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนนะครับอยู่อันดับที่ 2 ของลีกเดนมาร์กนะครับแข่งไปหมด 4 นัดเนี่ยชนะไป 4 เกมยิงได้ 11 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 12 คะแนนเต็มเช่นเดียวกันนะครับสถิติเฮดครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 3 ครั้งนะครับก็ในรอบ 3 เกมที่เจอกันเนี่ยสปาร์ตาปาร์คไม่เคยเอาชนะโคเปนเฮเกนได้เลยเสมอไป 1 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งโคเปนเฮเกนเนี่ยเอาชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับโดยที่เกมที่แล้วก็ทั้ง 2 ทีมเสมอกันมา 0-0 นะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสปาร์ตาปาร์คเก็บชัยชนะไปได้ 4 เสมอ 1 แล้วก็ในรอบ5เกมหลังสุดนี้สปาร์ตาปาร์คไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่สปาร์ตาปาร์คบุกไปเอาชนะบรอมิชยาโลเนกไปได้ด้วยสกอร์ 5-1 ผลประกอบการของสปาร์ตาปาร์คในรอบ 5 เกมสปาร์ตาปาร์คพาทำเงินไปที่ 4 เกมยกไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับส่วนฝั่ง FC โคเปนเฮเกนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโคเปนเฮเกนชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ FC โคเปนเฮเกนก็ไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่โคเปนเฮเกนเปิดบ้านเอาชนะโอเดนเซ่ BK ไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ผลประกอบการของโคเปนเฮเกนรอบ5เกมโคเปนเฮเกนพาทำเงินไปที่ 2 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปเลือกต่อฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ตาปาร์คนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.84 นะครับถ้าเราไปลองฝั่งโคเปนเฮเกนราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.01 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงภาพรวมผลงานที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะดูดีกันเลยทีเดียวนะครับฝั่งสปาร์ตาปาร์คเจ้าบ้านนะครับในรอบเกมไม่แพ้ใครเลยนะแล้วก็เกมในลีกถือว่าชนะมาติดต่อกันเรียกได้ว่าชนะทุกเกมในลีกเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของสปาร์ตาปาร์คณช่วงนี้แล้วก็ในรอบ 5 เกมเนี่ยสปาร์ตาปาร์คสามารถพาทำเงินไปถึง 4 เกมเลยนะครับส่วนฝั่งโคเปนเฮเกนนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีไม่แพ้กันในรอบ 5 เกมก็ชนะมา 4 เกมมีเสมอไป 1 เกมถือว่าฟอร์มก็ร้อนแรงเหมือนกันนะแต่ว่า เป็นโคเปนเฮเก้นครับมีข้อแตกต่างก็ตรงที่การทำเงินเนี่ยจาก 5 เกมมีทำเงินเพียงแค่ 2 เกมเพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่า Head to Head นะก็เป็นฝั่งโคเปนเฮเก้นทำงานได้ดีกว่าจาก 3 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยโคเปนเฮเก้นสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกมนะแล้วก็ฝั่งสปาร์ตาปาร์คไม่เคยเอาชนะโคเปนเฮเก้นได้เลยนะครับแต่จากนัดที่แล้วนะครับที่ทั้ง 2 ทีมเนี่ยจบกันที่สกอร์0-0ทำให้เกมนี้ผมอ่านว่ารูปเกมก็น่าจะออกแนวไปทางอึดอัดนะครับเนื่องจากด้วยเกมแรกที่เสมอกัน 0-0 เนี่ยทำให้ทั้ง 2 ทีมจะมาเล่นแบบระวังหลังบ้านกันนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียดังนั้นครับด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับส่วนตัวผมมองไปที่ทีมยืนอย่างโคเปนเฮเก้นคาดว่าเกมนี้มีโอกาสสูงมากที่จะออกไปหน้าเสมอด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นคู่นี้ส่วนตัวผมมองไปที่โคเปนเฮเก้นจะมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเรายังอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบที่3นะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยจะเป็นเกมแรกของทั้ง2ทีมนะครับเนื่องจาก เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้ง2ทีมนะครับก็ได้ทำการเลื่อนการแข่งขันนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างดินาโม ซาเกร็บจากโครเอเชียนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AEK เอเธนจากกรีซนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาโดนมักซิเมียจะเตะกันในเวลา 1:00 นตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับดินาโม ซาเกร็บตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของลีกโครเอเชียนะแข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 4 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วนฝั่ง AEK เอเธนก็ยังไม่มีสถิติผลงานที่ผ่านมานะครับก็ AEK เอเธนก็ในลีกกรีซนะครับก็ยังไม่ได้เริ่มทำการแข่งขันนะครับสถิติ Head to Head ครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันเช่นเดียวกันนะครับก็เกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับดินาโม ซาเกร็บนะก็เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดินาโม ซาเกร็บเปิดบ้านเสมอกับโกลิก้าไปด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของซาเกร็บในรอบ 5 เกมนะครับซาเกร็บพาทำเงินไป 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ส่วนฝั่ง AEK 10 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด AEK 10 ชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่ AEK 10 บุกไปเอาชนะแท็บซอนสปอร์ซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องในช่วง pre-season นะฮะ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของ AEK 10 ก็นับเพียงแค่ 4 เกมนะครับ AEK 10 พาทำเงินไป 3 เกม พาลบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 75% นะครับ ซึ่งเหรียญราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างดินาโม ซาเกร็บต่ออยู่ที่ราคาปปราคาหน้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาปปนะครับ ถ้าเราเลือกต่อฝั่งดินาโม ซาเกร็บราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.80 ถ้าเราไปลองฝั่ง AEK เอเธนราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.05 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เพิ่งเจอกันเกมแรกนะ อย่างที่บอกก็เกมที่แล้วทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยถูกเลื่อนการแข่งขันมานะครับ จากภาพรวมผลงานที่ผ่านมานะครับ ข้อแตกต่างก็จะอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างดินาโม ซาเกร็บเนี่ยมีเกมทางการไปแล้วก็ถือว่าพอตัว เกมทางการของดินาโม ซาเกร็บก็มีอยู่ถึงประมาณ 7-8 นัดไปแล้วนะครับ แตกต่างจากฝั่ง AEK เอเธนที่ ช่วงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหมดเป็นผลงานเกมกระชับมิตรทั้งหมดเลย AEK เอเธนยังไม่มีเกมทางการให้ลงเตะนะครับซึ่งทั้ง2ทีมนะอย่างที่บอกครับชื่อชั้นและมาตรฐานเนี่ยดูใกล้เคียงกันสุดๆนะซึ่งดินาโม ซาเกร็บในเกมนี้ก็จะได้เปรียบก็ตรงที่การได้เล่นในบ้านและดินาโม ซาเกร็บเองก็มีสถิติการเล่นฟุตบอลยุโรปในบ้านนะถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดีจาก 11 เกมที่เล่นในบ้านหลังสุดนะครับดินาโม ซาเกร็บมีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวส่วนทางกับฝั่งทีมเยือนอย่าง AEK เอเธนที่เล่นนอกบ้านในเกมยุโรป 3 นัดหลังสุดก็แพ้มา 3 เกมรวดแล้วก็ยิงประตูใส่คู่แข่งไม่ได้เลยนะเรียกได้ว่าเป็นสถิติที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับฉะนั้นครับจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมด้วยเกมนี้เป็นเกมแรกด้วยผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านดินาโม ซาเกร็บจะเปิดเกมรุกบุกใส่ทีมเยือนอย่างแน่นอนบวกกับดินาโม ซาเกร็บก็มีเกมทางการมาแล้วค่อนข้างจะเยอะพอตัวจะแตกต่างกับ AEK เอเธนที่สภาพความพร้อมความฟิตเนี่ยผมมองว่ายังเป็นรองฝั่งเจ้าบ้านอย่างดินาโม ซาเกร็บฉะนั้นเนี่ยจากราคาที่เปิดมาในเกมวันนี้นะครับส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างดินาโม ซาเกร็บที่สภาพทีมเนี่ยความพร้อมความฟิตดูดีกว่าบวกกับเกมนี้ซาเกร็บได้เล่นในบ้านก็มักจะมีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ดินาโม ซาเกร็บจะเปิดบ้านเชิญชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกาลาตาซารายจากตุรกีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิยา ลจุบจาน่าจากสโลวีเนียนะครับซึ่งคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามรามโกบานสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 01:00 นตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกาลาตาซารายก็เป็นผลงานของฤดูกาลที่แล้วนะครับก็กาลาตาซารายเป็นแชมป์ของลีกตุรกีนะครับแข่งไปทั้งหมด 36 นัดชนะ 28 เสมอ 4 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 83 เสียไป 27 ประตูทำได้ 88 คะแนนนะครับส่วนฝั่งโอลิมปิยาตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของลีกสโลวีเนียนะครับแข่งไปทั้งหมด 3 นัดชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 8 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ทั้ง 2 ทีมนี้เคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งนะครับก็เป็นเกมกระชับมิตร 1 ครั้งเมื่อปี 2012 เป็นโอลิมปิยาเปิดบ้านเสมอกับกาลาตาซารายไปด้วยสกอร์1-1นะครับส่วนเกมล่าสุดเนี่ยที่เจอกันก็เมื่อเล็กที่แล้วเมื่อนัดที่แล้วนะครับเป็นโอลิมปิยาเปิดบ้านแพ้กับกาลาตาซารายไปด้วยสกอร์3-0นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการกาลาตาซารายครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่กาลาตาซารายครับเล่นเกมลีกตุรกีเป็นเกมแรกแล้วก็เสมอกับเคเซลิสปอร์ไปด้วยสกอร์0-0 ผลประกอบการของกาลาตาซารายในรอบ5เกมกาลาตาซารายพาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับโอลิมปิยาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโอลิมปิยาชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โอลิมปิยาเปิดบ้านเอาชนะดอมซาเร่ไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของโอลิมปิยาในรอบ 5 เกมโอลิมปิยาพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านกาลาตาซารายต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งกาลานะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.86 ถ้าเราไปลองฝั่งโอลิมปิยาราคาน้ำเจอที่ 1.99 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลเกมที่แล้วก็ต้องยอมรับเลยว่าเกมที่แล้วเป็นโอลิมเปียเปิดบ้านแพ้กับกาลาตาซารายไปด้วยสกอร์3-0เรียกได้ว่าโอกาสเข้ารอบของโอลิมเปียณชั่วโมงนี้ก็เป็นไปได้ค่อนข้างจะยากละเนื่องจากมาเจอกับเกรดฟุตบอลอย่างกาลาตาซารายที่ค่อนข้างจะเคี่ยวแล้วก็เอาเรื่องน่าดูแต่ว่าผลงานภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ถือว่าดูดีทั้งคู่นะเจ้าบ้านกาลาตาซารายนะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว4เกมติดต่อกันนะครับมีเสมอไป2เกมแล้วก็ชนะไป2เกมส่วนฝั่งโอริยาในรอบ5เกมก็ถือว่าเก็บชนะถึง3เกมแต่ว่ามีเกมที่สะดุดแพ้ไปก็เป็นเกมที่แพ้กับกาลาตาซารายไป 3-0 ก่อนที่ในลีกนะครับก็เป็นโอริยากลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งนึงนะครับทำให้ภาพรวมของฟอร์มโอริยาก็ถือว่าดูไม่ขี้เหร่เลยนะครับฉันครับจากมุมมองของผมในเกมวันนี้ด้วยเกมแรกที่ค่อนข้างจะขาดลอยไปแล้วนะครับทำให้เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายครับก็ดูทรงแล้วอาจจะมี rotation บางตำแหน่งแต่ผมก็ยังมองว่ากาลาก็ยังเอาอยู่นะเนื่องจากเล่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองนะครับบวกกับถ้าพลาดพลั้งเสียประตูไปเร็วเนี่ยก็กาลาตาซารายอาจจะมีความกดดันรวมไปถึงรูปเกมอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับก็ซึ่งราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคาลูกครึ่งเนี่ยก็ไม่แปลกนะเนื่องจากเกมที่แล้วกาลาเนี่ยบุกไปอัดโอเมริยามาถึง 3-0 ส่วนตัวผมยังมองว่าด้วยศักยภาพทีมของกาลาตาซารายในชุดนี้วัดที่เกมนี้นะก็ยังคงดูดีกว่าทีมเยือนอย่างโอเมริยานะครับฉะนั้นคนนี้น่าจะเป็นกาลาตาซารายเนี่ยครับที่จะย้ำชัยชนะในนัดนี้ได้อีกครั้งนึงนะแต่จากราคาที่เปิดมาเป็นราคาลูกครึ่งเนี่ยก็ต้องดูกันว่ากาลาจะยิงทะลุเกินเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่านะครับผมมองว่าเกมนี้กาลาตาซารายก็น่าจะมาตามนัดนะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายไปรอลุ้นเม็ดที่2ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่4นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในรอบที่3นัดที่2ก็จะเป็นคู่ระหว่างสตวร์มกราซจากออสเตรียนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PSV ไอนด์โฮเฟ่นจากฮอลแลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเมคูอารีนาจะเตะกันในเวลา 1:30 นนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับสตวร์มกราซตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 ของลีกออสเตรียแข่งไปทั้งหมด 3 นัดชนะไป 2 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 5 ยังไม่เสียประตูมีอยู่ 7 คะแนนส่วนฝั่ง PSV ตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 นะครับแข่งไปแล้ว 1 นัดชนะไป 1 เกมยิงได้ 2 ยังไม่เสียประตูมีอยู่ 3 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 3 ครั้งก็เป็น PSV นะครับเอาชนะไปได้ทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่นัดที่แล้วที่เจอกันนะเป็น PSV ไอนด์โฮเฟ่นเปิดบ้านเอาชนะสตวร์มกราซไปได้ด้วยสกอร์ 4-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสตวร์มกราซเก็บชัยชนะไปได้2 เสมอ 1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่สตวร์มกราซครับเล่นบอลในลีกนะเปิดบ้านเสมอกับออสเตรียคาเกนเฟิร์สไปด้วยสกอร์ 0-0 ผลประกอบการของสตวร์มกราซในรอบ 5 เกมสตวร์มกราซพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่ง PSV ทีมเยือนฟอร์ม5นัดหลังสุดก็เป็น PSV นะในรอบ5เกมสุดเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 5 เกมรวดซึ่งเกมล่าสุดของ PSV ก็เป็นเกมที่ PSV เปิดบ้านเอาชนะ FC อูเทคไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ผลประกอบการของ PSV ในรอบ 5 เกมนะครับ PSV พาทำเงินไปที่ 4 เกม ยกไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่าง PSV ไอนด์โฮเฟ่นต่ออยู่ที่ราคาปปราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่ทีมเยือนอย่าง PSV ต่ออยู่ที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่ง PSV นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.83 ถ้าเราไปลองฝั่งสมการ์ดเนี่ยราคาน้ำอยู่ที่ 2.02 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมก็ถ้าว่ากันเรื่องของผลของนัดที่แล้วนะก็เป็น PSV ชนะขาดลอยไป 4-1 ก็ทำให้เกมวันนี้สมการ์ดก็น่าจะเล่นยากหรือว่าลำบากแล้วเนื่องจากเกมนี้ต้องมาเยือนด้วยก็ถือว่าโอกาสของสมการ์ดก็ค่อนข้างจะริบหรี่นะครับแต่เกมนี้ครับสมการ์ดจะได้เปรียบแต่เกมนี้ครับสมการ์ดได้กลับมาเล่นในบ้านผมก็ยังมองว่าสมการ์ดจะเปิดเกมลุกตั้งแต่วินาทีแรกบุกใส่ PSV เลยเนื่องจากผลตามอยู่ 4-1 เนี่ยมันก็ยังคงมีโอกาสนะถึงแม้ว่าโอกาสจะยังน้อยก็ตามแต่สถิติทุกๆอย่างมันเทไปทางฝั่งทีมเยือนอย่าง PSV หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ PSV เนี่ยสม่ำเสมอกว่าถ้านับเกมทางการนะครับ PSV ก็ถือว่าเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมติดต่อกันนะเป็นเกมซูเปอร์คัพที่เอาชนะเฟนูร์ดเกมในนัดที่แล้วที่เอาชนะสวมการ์ดไป 4-1 แล้วก็เกมลีกนะครับเอาชนะอูเทคไป 2-0 ถือว่าผลงานดีต่อเนื่องส่วนฝั่งสวมการ์ดก็ตั้งแต่สุดแพ้ PSV ไปก็เกมที่แล้วก็เสมออีกนะครับทำให้สวมการ์ดฟอร์มก็ยังคงไม่เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่จากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมผมก็ยังมองว่า PSV นะครับศักยภาพตัวผู้เล่นเนี่ยดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านพอตัวเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกทีมทำกำไรจากคู่นี้ผมก็ยังมองว่ายังคงเป็นโอกาสของฝั่ง PSV จะบุกมาย้ำชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง PSV ไอนด์โฮเฟ่นจะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 นัดที่ 2 ก็เป็นคู่ดึกสุดด้วยนะ จะเป็นคู่ระหว่างโอลิมปิก มาร์กเซยจากฝรั่งเศสนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพานาธิไนกอสจากประเทศกรีซนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาร์ทเวโลโดม จะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเจ้าบ้านครับมาร์กเซยก็มีเกมลีกเอิงไปแล้ว 1 เกมนะ แล้วก็ชนะไป 1 เกม ยิงได้ 2 เสียไป 1 ประตู มีอยู่ 3 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งพานาธิไนกอสก็ลีกกรีซยังไม่เปิดนะครับ ก็สถิติและข้อมูลของฝั่งพานาธิไนกอสก็ยังคงไม่มีนะครับ สถิติ head to head ครับ คู่นี้เคยเจอกันอยู่หนึ่งครั้งก็เป็นเกมที่เล็กที่แล้วที่พานาธิไนกอสเปิดบ้านเอาชนะมาร์กเซยไปได้ด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับมาร์กเซยเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่มาร์กเซยครับเล่นเกมลีกเอิงเกมแรกแล้วก็เป็นการเปิดบ้านเอาชนะแรงไปได้ด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของมาร์กเซยในรอบ 5 เกม มาร์กเซยพาทำเงินไปที่ 2 เกม พาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับพานาธิไนกอสฟอร์ม 5 นัดหลังสุดพานาชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่พานาธิไนกอสนะครับเล่นเกมทางการก็เป็นเกมที่เอาชนะมาร์กเซยในนัดที่แล้วไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของพานาธิไนกอสในรอบ 5 เกมนะครับพานาทำเงินไปที่ 2 เกม พาลบไป 2 เกม พาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับ ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างมักเซยต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูก ราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่มักเซยต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูก ถ้าเราเลือกต่อฝั่งมักเซยราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 ถ้าเราเลือกลองฝั่งพานาธิไนกอสราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้าพูดถึงชื่อชั้นศักยภาพนักเตะเนี่ยแน่นอนครับฝั่งมาร์เซยได้ดูเหนือกว่า แต่ว่าเกมที่แล้วนัดแรกนะมาร์เซยก็พลาดท่าแพ้กับพานาไป 1-0 เนี่ยถ้าเกมนี้มาร์เซยหวังที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปมาร์เซยจำเป็นที่ต้องเอาชนะอย่างน้อยๆเนี่ย1เม็ดเพื่อที่จะให้สกอร์มันเสมอกัน เรียกได้ว่าเกมที่แล้วครับเป็นฝ่ายพานาธิไนกอสนะกุมความได้เปรียบไว้แล้ว ซึ่งถ้าเรามาเทียบกันในแง่ของศักยภาพนักเตะของทั้ง 2 ทีมก็ต้องยอมรับว่ามักเซยดูดีกว่า มักเซยยังคงมีตัวทีเด็ดอย่างปีแอร์มริกโอบาเมยองนะศูนย์หน้าตัวเก๋าก็วันนี้คาดว่าน่าจะมีชื่อลงเล่นนะครับ โดยที่จะเล่นหน้าคู่กับอิเลมัน NDI นะครับ โดยที่จะมีอิสมาลาซาปีกตัวจี๊ดตัวใหม่เนี่ยก็น่าจะ เป็นตัวปั่นป่วนในเกมรุกเหมือนกัน ซึ่งถ้าเรามองถึงภาพรวมของทั้ง 2 ทีมก็ต้องยอมรับว่าจากราคาที่เปิดมาเป็นมักเซยต่อที่ 1 ลูกเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าไม่แพงนะเนื่องจากมักเซยครับได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยเกมนี้มักเซยเปิดเกมรุกใส่คู่แข่งแน่นอน ด้วยศักยภาพทีมที่ต่างกันพอสมควรเนี่ยเกมนี้ผมอ่านว่ามักเซยนะจะเปิดบ้านเอาชนะพานาธิไนกอสไปได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับคู่นี้ครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกมาร์เซยนะ ซึ่งถ้าเราเลือกเชียร์มาร์เซยนะครับก็จะมีลุ้นอยู่2อย่างในวันนี้นะครับไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจีย ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับสปาร์ตาปาร์คกับโคเปนเฮเก้นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสปาร์ตาปาร์คต่ออยู่ที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่โคเปนเฮเก้นคู่ที่2ครับดินาโมซาเกร็บกับ AEK เอเธนส์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นซาเกร็บเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ซาเกร็บคู่ที่3ครับกาลาตาซารายกับโอลิมปิจ้านะครับคู่นี้กาลาตาซารายเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่กาลาตาซารายคู่ที่4ครับสตวร์มกราซกับ PSV ไอนด์โฮเฟ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็น PSV ทีมเยือนต่ออยู่ที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ PSV และคู่ที่5มักเซยกับพานาธิไนกอสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นมักเซยต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่มักเซย กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้นะครับผมจ๊อชก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ